เราแบ่งเป็น สอง บี ยู หลักละกัน ตัวที่เป็นร้านทองทั้งหมดเนี่ย เราขยายสาขาประมาณ เอ่อ ห้าสิบถึงหกสิบ สาขาของร้านทองนะครับ เพื่อที่จะ ขยายแล้วก็มีvolume ของเงิน แล้วก็ทำกำไรได้เพิ่มขึ้น เร่งประสิทธิภาพเนาะขายของที่เป็น High Margin เพิ่มขึ้นก็คือขายของขวัญขายเพชรพวกนี้ให้เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อกำไรเนาะจะได้เยอะขึ้นอีกนะครับ สุดท้ายเลยคือเราเนี่ย ตกลงกับ partner เนาะแล้วก็ขอความร่วมมือกับ partner ในการจะทำอีก สอง ธุรกรรมเพิ่มขึ้นก็คือ หนึ่ง คือเอาทองจากเขาเพื่อขยาย วงการขายเนาะเมื่อเรามีสต็อกเพิ่มขึ้นก็ขายได้เพิ่มขึ้น สอง คือตอนรับซื้อทองเข้ามาเนี่ยเราอะเจอนวัตกรรมอันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถมี margin ได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะไปทำอันนั้นแหละ เพื่อสุดท้ายอะไม่ได้ไปเพิ่ม วงเงินลูกค้าที่ลูกค้าจะได้รับน้อยลง แต่ว่ามาทำตรงนี้เพื่อให้บริษัทกำไรเพิ่มขึ้น ก็จะเป็น สาม กลยุทธ์หลักในร้านทอง ส่วนร้านที่เป็นทองมาเงินไปหรือว่า Gold Financing เนี่ย อันเนี้ยตรงไปตรงมาวิธีการของเราคือ หนึ่ง ขยายสาขา แต่เราไม่ได้ขยายสาขาแบบ จำนวนน้อยละ เราจะขยายทั้งหมดเนี่ยจากทุกวันนี้ สี่ร้อย กว่าสาขาเป็น หนึ่งพัน สาขาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หนึ่งพัน สาขาเนี้ย เราก็ไม่ได้ขยาย random เนาะไม่ได้แบบโอ้สุ่มไป แต่ว่าเราค่อยๆเปิดทีละ area เมื่อแต่ละ area แข็งแรงเราก็ขยายไปเรื่อยๆทำให้เรา expect หรือว่าคาดหวังอ่ะในการโตอ่ะของ สาม ปีนี้ขึ้นไปอยู่ที่ จาก ห้าพัน ล้านโดยประมาณเนาะ ไปถึง สองหมื่น ล้านได้ภายใน สาม ปี ก็จะเป็น strategy สำคัญนะครับว่าทั้ง สอง ธุรกิจ สอง แกนเนี่ยจะโตอย่างไร คือในตัวอีกอันนึงเนาะเราอาจจะไม่ได้เอางบเขามาใส่ในแผน แต่ว่าเราอะเปิดโอกาสคือใครก็ตามที่ทำจิวเวลรี่ อย่างเช่นแบรนด์อื่นๆ ใครก็ตามที่รู้สึกว่ามีฐานแฟนคลับแล้วมีลูกค้าแล้วยอดขายดีเนาะ แต่ขยายสาขาไม่ได้แล้วอยากขยายอ่ะให้บอกเราเราอ่ะจะเป็นหลังบ้านให้ เพราะเราอ่ะทำหลังบ้านของทองได้เนาะฉะนั้นทำหลังบ้านของจิวเวลรี่อื่นๆอ่ะเราคิดว่าเรามีความสามารถในการทำได้แน่นอน เราคิดว่าตัวที่จะ drive หลักๆเนาะจากตัวทองเองที่เราขยายสาขาตัว high margin ที่เรามี partner แล้วสุดท้ายทองมาเงินไปเนี่ยที่เป้าอ่ะสูงมากขึ้นถึง สี่ เท่า เราว่า สาม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ drive ทั้ง gross profit เนาะแล้วสุดท้าย deliver ไปที่ net ให้สวยขึ้นครับ เราพูดอย่างนี้นะ ตลอดเวลาก่อนเข้าตลาดของ AURA มาณ day one ที่เข้าจนถึงวันนี้ ตั้งแต่ปี ยี่สิบเอ็ด เราปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรากำไรสุทธิ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน ปี สองพันยี่สิบสี่ เรากำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ something ล้าน ใช้เวลา สามถึงสี่ ปีเราโตหนึ่งเท่า เราคิดว่าเราโตไม่แพ้เดิมเราพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
ขอตัว source of fund จะมา back up การเติบโตนิดนึง
ครับ
ทั้งในปีนี้และอีกสองปี
Source of Fund เราเนี่ยจริงๆเป็นข่าวดีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่าหนึ่ง เรามีเรตติ้งได้แล้ว เราออกบอลได้แล้ว แล้วก็แบงก์ตอนนี้น่าจะพูดได้แล้วมั้งก็เริ่มทำ syndicate แล้วก็ออกวงเงินให้เราแล้ว ปีนี้เราน่าจะมีวงสองก้อนนี้รวมกันประมาณ ห้าหกพันล้านนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่รองรับการเติบโตของปีนี้เนาะแล้วทั้งสองคนก็ยังใจดีและการปรับ ดี อี ratio ก็คือสัดส่วนของการกู้ได้เพิ่มขึ้นอีกเนาะก็มีโอกาสที่ทำให้แผน สองหมื่น ล้านในการปล่อยในปี ยี่สิบเจ็ด ของเราเนี่ย ใกล้เคียงความจริงที่สุดแล้ว คือเราเป็นร้านค้าปลีกติดกับผู้บริโภคแล้วนะครับ วิธีการปิดความเสี่ยงของเราคือหนึ่งเรา เอ่อขายทองเนี่ยเรามีทอง amount เท่าเดิมตลอด เนาะถ้าไม่เปิดไม่ได้ invest สาขาใหม่ก็จะไม่มีทองเพิ่ม เพราะเรามี Data วิเคราะห์แล้วว่าจำเป็นต้องมีทองเท่านี้ ฉะนั้นเราไม่ได้ take position เพิ่มเติมกว่าที่ควรจะมีนะครับ ความเสี่ยงอื่นๆ ในมุมราคาทองขึ้นทองลงพวกเนี้ยจริงๆ หลังบ้านเรามี Data มหาศาลเลยว่าราคาขึ้นเท่านี้ volatility เท่านี้ต้อง adjustment ในการรับซื้อต้องบอกลูกค้าอะไรยังไงเท่าไหร่ ฉะนั้นทั้งหมดเนี้ยเราควบคุมด้วย System ที่วางระบบไว้ แล้วก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญ run scenario จากประสบการณ์การดำเนินงานมาอีกหลายสิบปีนะครับ กว่าจะได้สูตรเหล่านี้มา ฉะนั้นก็สบายใจได้ในมุมอันนี้คือในมุมบริหาร ในมุมลูกค้าเราว่าสบายใจกว่านั้นอีกคือราคาเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นเลยครับ ความเสี่ยงที่เหลือ AURA ดูแลให้ครับ